สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ เช้าๆ ก็ถ่ายคลิปวิดีโอน้องแมว กินอาหารสวยๆ มาฝาก FC ทุกท่านค่ะ ตอนเช้าๆ นะคะ ดื่มกาแฟด้วยค่ะ นี่กาแฟ มาดื่มกาแฟกับครูคำพันธุ์ค่ะ กาแฟดำอร่อยมากค่ะ ตื่นขึ้นมาก็เข้าห้องน้ำแล้วก็มากินหัวอาหารเลยค่ะ มาดื่มน้ำมากินหัวอาหาร น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆ เลยด้วยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกงานทุกอาชีพ ถือว่าเป็นผู้ที่มีเกียรติอันทรงเกียรติเลยนะคะ ที่ครูคำพันธุ์เคารพรักทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ก็จะมีคลิปน้องแมวสวยๆ เทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ของคุณพ่อง่ามชมชื่น ในช่วงนี้ครูพันธุ์ไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ ติดราชการติดงานที่โรงเรียนค่ะ ก็มีภารกิจ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักครูคำพันธุ์จะไปตัดหญ้า ตัดหญ้ามาให้น้อง เดี๋ยวให้น้องทานกินหัวอาหารเสร็จก่อน กินหัวอาหารเสร็จแล้วค่อยเข้าห้องน้ำ เป็นไงครับ เจ้ากวางทองค่ะ เจ้าหมีทองตัวเล็กๆ กินหัวอาหาร คุณแม่ทองเทาเข้าห้องน้ำค่ะ เสือทองก็ชอบปีนป่าย ชอบปีนขึ้น ชั้นสอง ทำอะไรครับ กวางทองทำอะไรครับ โน่นนะคะ ไปแอบรออยู่หน้าประตู เตรียมที่จะออกไปข้างนอกแต่ออกไม่ได้หรอกค่ะ ตกใจ ทองสี่พันตกใจค่ะ เสือทองยังไม่กินหัวอาหารเลยลูก เสือทองกินก่อนนะครับ โน้นนะคะ อยู่หน้าประตูเลย อันนี้ก็มาแอบรออยู่หน้าประตูเหมือนกัน จะไปไหนครับเนี่ย จะไปหาคุณพ่อเหรอ เปิดไม่ได้หรอกลูก นี่ค่ะ ตื่นขึ้นมากินหัวอาหารแล้วก็มาอยู่รออยู่หน้าประตูค่ะพี่น้อง เตรียมออก ได้ยินข่าว ได้ยินเสียงจะมีคนเปิดประตูไปแล้ว ไปที่หน้าประตูแล้วครับ ไปที่หน้าประตูแล้วครับ จ๊ะเอ น่าจะหิวยากอะ เดี๋ยวครูพันธุ์ไปตัดหญ้าก่อนนะคะ โน่นนะคะไปกินน้ำ ขอเวลาไปตัดหญ้าก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพบกับน้องแมวได้ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกินหัวอาหารลูก เดี๋ยวครูพันธุ์ขอเวลาไปตัดหญ้าก่อนค่ะ ไปตัดหญ้าก่อน ไปตัดหญ้าก่อน ตัดหญ้าให้น้องแมวก่อน สวัสดีค่ะ